ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเอาไอเดียมาฝากนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ คือลูกบิดมือบิดของระบบน้ำทิ้งอะครับ มันเสียไปแล้ว มันไม่สามารถ ดึงเชือกได้แล้วนะครับ อันนี้มาดูผมจะมาพามาดูเป็นไอเดียวิธีแก้กันนะครับ เพื่อนๆเห็นสาย เชือกนี้ไหมครับ เอาเพื่อนมาดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ ผูกกับระบบ น้ำทิ้งอยู่นะครับ นะครับ เปิดให้ดูนะครับ แล้วก็บิดตามปกติเลยครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ ค้างเหมือนกัน ระบบน้ำทิ้งก็ยกอยู่ นะครับ แล้วก็ปิด ก็มาดูนะครับ ก็ปิดเหมือนกันนะครับ เอามาเป็นไอเดียนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหน นะครับ ไม่อยากเปลี่ยนไม่อยากซ่อมเยอะนะครับเอาแค่พอใช้ได้ก็ประมาณนี้แหละครับ ครับ ก็เท่านี้แหละครับ ก็แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ